ศาสตร์พระราชา โดยโรงเรียนวัดบางหัวเสือ
ในปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เงินคือปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ทำให้ใครหลายคนเลือกเดินทางไปใช้ชีวิตในตัวเมือง เปลี่ยนวิถีชีวิตของตนเองไปจากเดิม
แต่ก็ยังมีผู้คนบางส่วนเลือกใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเกิดของตนเอง ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย โดยยึดอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่น ทำนาปลูกข้าว ทำสวนปลูกผักผลไม้ ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ยึดองค์ความรู้จากศาสตร์ของพระราชาในการทำงาน และมีหลาย ๆ ท่านนำองค์ความรู้นี้ไปเผยแพร่ให้แก่ผู้อื่นอีกด้วย
ศาสตร์พระราชาคืออะไร
ศาสตร์พระราชา คือศาสตร์การจัดการและอนุรักษ์ดิน น้ำ ป่า ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงศึกษาคิดค้นและวิจัย แล้วพระราชทานให้กับปวงชนชาวไทย เพื่อใช้ในการจัดการลุ่มน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำสู่ปลายน้ำ จากภูผาสู่มหานที เมื่อนำองค์ความรู้นี้มาปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ จะนำไปสู่การพึ่งพาตนเอง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เช่น โครงการแก้มดิน โครงการป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง โครงการเกษตรอินทรีย์ โครงการปลูกป่าต้นน้ำ โครงการธนาคารต้นไม้ โครงการป่าเปียก โครงการน้ำดีไล่น้ำเสีย
ศาสตร์พระราชายังมีโครงการอีกมากมาย อย่าลืมไปศึกษาเรียนรู้กันนะคะ เกษตรกรรมจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป โรงเรียนวัดบางหัวเสือ สวัสดีค่ะ